สำหรับท่านที่สนใจการรักษาสายตาวิธี PRK นะคะ วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถึงแง่ของการเตรียมตัวว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ในวันที่มาทำ PRK เราจะต้องเตรียมการจ้องยังไงถึงจะทำได้ดี และหัวใจสำคัญค่ะ เราจะดูแลตัวเองอย่างไร การนัดจะนัดแค่ไหนนะคะ ในแง่ของการเตรียมตัวก่อนที่จะมาทำ PRK หัวใจอยู่ที่การถอด Contact Lens นะคะ ถอด Contact Lens ให้ได้เพียงพอ ยิ่งนานยิ่งดี Contact Lens แบบ Soft Lens ก็ สาม วันขึ้นไป ถ้าแบบแข็งก็ เจ็ด วันขึ้นไป ในระหว่างนั้นถ้าเราได้หยอดน้ำตาเทียมไว้แล้วก็ทำให้กระจกตาชุ่มชื้นเสมอ เราจะได้เป็นการเตรียมกระจกตาให้พร้อมต่อการยิงเลเซอร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ในการทำ PRK เราจะต้องจ้องไฟกระพริบสีเขียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงกลางจุดจ้องพอดีเลยนะคะ ข้อดีก็คือว่าเราจะรู้สึกตามัวไม่นาน เราจะรู้สึกตามัวช่วงที่วางกระดาษที่ใช้ วางเครื่องมือที่ช่วยในการเปิด epithelium นะ เพราะฉะนั้นเราจะมัวอยู่ประมาณแค่ ยี่สิบ วินาที ซึ่งในการที่มัวช่วงเวลานั้นนะคะ เราต้องมองทะลุสำลีขึ้นมา เมื่อเรามองทะลุสำลีเรียบร้อย ตอนเลเซอร์ให้จ้องไฟกระพริบสีเขียว เท่านั้นเองตลอดเวลา พอยิงเลเซอร์เสร็จเรียบร้อย รักษาสายตาสั้นยาวเอียงเรียบร้อย จะมีการวางสำลีอีกครั้งหนึ่ง กรณีที่เราใช้ยากันฝ้า อีกประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ วินาทีเท่านั้น หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็จะปิดคอนแทคเลนส์ไว้ให้ เพราะเรารู้ว่าวิธีการทำ PRK นั้น การขูดผิวกระจกตา ขูดชั้น epithelium ออก ทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับเป็นแผล แผลเป็นอันนี้ทำให้เราเจ็บได้ การใส่คอนแทคเลนส์จะช่วยทุเลาอาการเจ็บ และช่วยทำให้แผลนั้นกลับคืนฟื้นตัวไวขึ้น โดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม วันหลังรักษาสายตา พอหลังรักษาตาทันที คืนแรกก็ควรจะนอนมากๆ ใน หนึ่งถึงสอง วันนั้น ถ้าเรานอนได้มาก ในการนอนทุกตื่นจะดีขึ้น การใส่คอนแทคเลนส์ไว้ การให้หยอดยา ทุเลาเจ็บ แล้วก็การหยอดน้ำตาเทียม จะทำให้เราเจ็บปวดน้อยลง แต่การนอนหลายคนบอกว่าช่วยได้มาก พอหลังจากวันนั้นนะคะ จะมีการนัด คืออาจจะนัดวันแรก หลังจากนั้นนัดวันที่ สามถึงสี่ เพื่อมาถอดคอนแทคเลนส์ในวันที่ถอดคอนแทคเลนส์ถ้าแผลปิดแล้วเราจะถอดคอนแทคเลนส์ให้ แล้วก็จะให้คอยอยู่ที่ศูนย์เลสิกนั้นๆเนี่ยจนกว่าเราจะหายเคืองถึงจะกลับบ้านได้ เพราะเราจะต้องมั่นใจว่าเมื่อถอดคอนแทคเลนส์แล้วไม่มีการถลอกกลับมาอีก การดูแลตัวเองหลังจากนั้นจะปรับยาค่ะ เปลี่ยนจากยาแก้อักเสบอย่างเดียวมาเป็นยาสเตียรอยด์เพื่อรักษาฝ้าที่เกิดขึ้นได้เป็นปกติในวิธี PRK ดังนั้นการนัดใน PRK จำง่ายๆก็คือนัดวันแรก นัดวันที่สี่หลังทำ จากนั้นก็นัดทุกเดือน การนัดทุกเดือนเพื่อปรับยากันฝ้าจนกว่าฝ้าจะหาย เมื่อฝ้าหายแล้วก็จะนัดตาม process การรักษาทั่วไปเลยคือ หนึ่ง เดือน สาม เดือน และ หก เดือนตามลำดับ การลางานในคนที่จะทำ PRK อาจจะต้องลางานนานหน่อยนะคะ ก็คือเรารู้ว่าปวด สอง วัน แล้วกว่าจะใช้ตามองเห็นได้เนี่ยมันจะเป็นหลังวันที่ หก เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลา หนึ่ง สัปดาห์ทีเดียวเลยค่ะ และนี่ก็คือการเตรียมตัวของคนที่อยากจะมารักษาสายตาวิธี PRK ค่ะ